ขบวนนี้นะคะจากโรงเรียนโพธิสารศึกษานะคะ
ขบวนต่อไป นะครับ จะบอกว่าดารามาจริงนะครับ
เป็นเด็กรุ่นเขาเรียกว่าไม่ใช่มหาลัย
มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเขาลงไปก่อน
เต้นกันแบบรถนี่สะเทือนเลย
นะครับเสียดายมากเลย
สังเกต
นะครับลงไปอยู่เวทีหาดทรายหมด
รถนี่ สั่นเลยนะคะเพราะว่าเป็นเด็กยังไม่มหาลัยนะคะก็สนับสนุนโดย
ทุกปี เกิดขึ้นทุกปี นะครับ
สยาม นะคะสยามนาโนวานะคะ
ความคิดผมนะ แทนที่ว่าจะเดินให้
นึกถึงลำโพงต้องนึกถึงสยามนาโนวาจากโรงเรียนโพธิสาร
ผ่านท่านผู้ชมให้ครบก่อน นะครับ แต่กลับลงไปเวทีหาดทราย
นาโนวา
คนก็รอดู
ขอระวังนิดนึงนะเพราะรถอันนี้กว้าง
นะครับ
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ เตือนไว้ก่อน
เห็นไหมคะเป็นเด็กโอ้โห
เพราะรถจะเลี้ยวยากมาก คนขับจะมองไม่ค่อยเห็นด้วย
นะคะเด็กน้อยนะคะเต้นแบบรถนี่สะเทือนเลยนะคะเพราะว่าแข็งแรงมากค่ะ
โรงเรียนโพธิสารนะครับ
ก็มาอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะอยากให้มีแต่ความสุขความสมหวัง สุขภาพแข็งแรง
เหมือนชาวกะเหรี่ยงเลยนะครับ
ขอ
รถใหญ่มาก
ด้วยนะจ๊ะเต้นแบบรถกระเทือนเลยนะคะ นะคะ
ขบวนต่อไปนางฟ้าโรงเรียนราชาโชติระวีนครสวรรค์ครับ โคตรเบื่อเลยคนที่ชอบเดินตัดกล่องเนี่ย
ค่ะขบวนนี้นะคะขบวนนางฟ้าโรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์นะจ๊ะค่ะคณาจารย์ทุกท่านก็มา ควบคุมดูแลนะคะสนับสนุนโดยแม่กุหลาบนะคะค่ะดูแลนะคะขบวนนางฟ้าของโรงเรียนลาซานโชติรวีต้องติดเราก็มาลำโชว์ตรงนี้นะคะขอทุกท่านขอเสียงปรบมือเกี่ยวกับอะไรก็ปีหลังเอาให้เจ๊เสียมประชาสัมพันธ์นะ
ถ่ายแทบจะไม่ได้
ว่าลำเนี่ยแสดงอะไร นะคะ
เนี่ยเห็นไหม
อย่างมเจ้าเขาให้มาราชภัฏให้มา
โคตรเกลียดเลยอ่ะเกลียดมาก
อะไรเนี่ย เขาจะได้เข้าใจไงคะว่า
เกลียดแบบโคตรๆอ่ะเกลียดแบบสั่นๆเลย
เราแสดงในเพลงอะไร
นะครับ
อวยพรโอ้สวยงามมากๆเลยนะคะงามประการตานะคะ รถก็สวยงามค่ะยังช้าๆนะคะขบวนช้าๆจ้า
ดาราก็รีบลงเร็วเกิน นะครับ มันน่าเสียดายตรงนี้อย่างเดียวนี่แหละ
ขบวนหยุดก่อนค่ะโชว์หน่อยนึงเดี๋ยวประการรอโชว์
ดารา นักร้องอะไรต่างๆมาทุกปีโดยเฉพาะแห่กลางคืน
แม่กุหลาบอวยพร
ดาราต่างๆจะมาหมด
ไปฟุกุโม
แต่มาไม่ถึง
แม่กุหลาบจ้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราค่ะ
นะครับ พอถึงจุดสี่แยกไกลลาปั๊บ
พร้อมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ลงไปริมน้ำแล้ว นะครับ มันน่าเสียดายนะครับ
เด็กน้อยสวยมาก
มันเกิดทุกปี นะครับเกิดทุกปีปีที่แล้วก็เป็น
ลาซานโชติรวีนะคะ เขาบอกขบวนข้างหลังยังอีกไกลมากเลยนะคะยังอีกไกลมาก โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะนะคะมาโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะค่ะขบวนเคลื่อนได้เลยนะคะค่ะเขาเรียกว่าโรงเรียนลาซานชลวีเป็นประจำทุกปีนะคะค่ะครูอาจารย์นะคะก็มาฝึกสอนให้นะคะแล้วก็มาแสดงให้กับทางพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาได้รับชมกันทั้ง
ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา
ผู้ที่ โอเค
แห่งศรัทธา 108 ปี
เนี่ยคนชอบเดินตลอดไม่รู้เป็นโรคอะไร
ดินแดน
แม่กุหลาบบวร
ระวังรถด้วยนะครับฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นจะรถว่างนะคะระวังหน่อยนะจ๊ะช่วยดูหน่อยจ้านะคะด้าน
ระวังรถด้วยนะครับ
และสายน้ำแห่งชีวิต
ข้างค่ะด้านข้าง
ประดุจสายรุ้งที่หลากหลายสี
เดี๋ยวเราก็ถึงตรง
อันงดงาม
ตลาดบ่อนไก่นะคะใกล้ความจริงแล้ว
ดินแดนที่มีแต่ความสุขสมหวัง ความเจริญมั่งคั่งและ
โอ้ตอนนี้ขบวนห่างอีกไกลเลยค่ะ
ในโอกาสครบรอบ70
ตลาดแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของขบวนมังกรนะครับที่จะเข้าในแต่ละบ้านถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับพอเสร็จรอบตลาดปุ๊บนะครับมังกรจะลงเล่นน้ำมังกรตลาดสะพานดำรับความเฮงรับความ
เนี่ยคนเดินเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเดินทำไม
เดี๋ยวถึงณจุดนี้นะคะค่ะโอเคเดี๋ยวถึงแล้วนะคะ ค่ะขบวนนางฟ้ามหาวิทยาลัย รับแสดงได้เลยจ้าแสดงได้เลยจ้า
ราชภัฏนครสวรรค์นะครับ
ขบวนนางฟ้าจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ
สนับสนุนรถขบวนโดยธนาคารออมสินนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ปราณี
เนี่ย คนเดินขวักไขว่ตลอด
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ
เกลียดชิบหาย
ค่ะสนับสนุนโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะจ๊ะ
นี่นะครับ
ค่ะ สวยค่ะสวยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะใกล้ความจริงแล้วนะคะ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดทั่วประเทศไทยนะจ๊ะยิ้มนะคะถ่ายทอดสดทั่วประเทศไทยค่ะนะคะ
นางฟ้าจากโรงเรียนสวนกุหลาบ จิรประวัตินครสวรรค์นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านพลตำรวจเอกสม
ให้กับคณะกรรมการของเราเป็นอย่างดีนะจ๊ะอ๋อเป็นรูปเขาเรียกอะไร
เป็นรูปเรือครับเรือโพเดียมที่อยู่บึงบรพิษ
รูปเรือ
นะฮะก็ไปเที่ยวกันได้นะ
คนจีนเรียกว่าอ่างตุ๊กนะคะอ่างตุ๊กนะคะเรือ ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะในการ นะคะ
ขบวนนะครับที่มีความสนุกสนานแล้วก็สดใสนะครับ
ขบวนมิสแกนนะครับ แต่ว่าตัวมิสแกนไม่อยู่นะครับ
หนึ่งขบวนนะครับขบวนมิสแกรนด์ครับ
ขบวนอยู่แต่ตัวไม่อยู่นะครับ คนหายไปอยู่ริมน้ำหมด
เปิดเพลงสนุกสนานนะคะส่วนจังหวัดนครสวรรค์เช่นกันจ้า
ไม่เห็นเลย หรือว่าเห็นว่ามิสแกน
พะเยาใช่ไหมคะมิสแกรนด์นครสวรรค์จากพะเยา หมอไม่แกนพะเยานะ
ครับ
เห็นมิสแกนนะครับ
ขบวนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล2000
โอ้ไม่
ขอเสียงปรบมือให้กับมิสแกรนด์นครสวรรค์
มิสแกนนครสวรรค์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิสแกรนด์พะเยา พอได้ไหม
รถแห่มีทั่วภาคอีสาน ภาคอีสานจะนิยมมาก ไปแล้วมิสแกน
ขบวนต่อไปครับทำให้ผู้ถือป้ายขบวนรถนางฟ้าจากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับสนับสนุนโดย
สำหรับโรงเรียนสตรีนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่มา เป็นขบวนนางฟ้าโชว์ในงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนะคะก็เลยเป็นเด็กประถมนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปีแรกนะคะ
จะบังกล้องขาทำ
ขออภัยนะครับสนับสนุนโดยนะครับบริษัทนะฮะ
คาราบาวตะวันแดงจ้า
คาราบาวตะวันแดงนะครับนะฮะ
พอดีได้สปอนเซอร์มาก็เลยติดต่อโรงเรียนสตรีนะคะ
ครับผม
ค่ะโรงเรียนสตรีโอ้โหอันนี้ขบวนขาที่